食通天位於商場哪些層數？B 十 F 至十三 F。
ชิตองเชียน ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นใดบ้าง ชิตองเชียน ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นใดบ้าง
ชั้นสิบถึงชั้นสิบสาม
ชั้นสิบถึงชั้นสิบสาม
ชั้นสิบ ถึงชั้นสิบสาม
ชั้นสิบถึงชั้นสิบสาม ชิตองเชียน ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นใดบ้าง ชิตองเชียน ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นใดบ้าง
ชั้นสิบถึงชั้นสิบสาม
ชั้นสิบถึงชั้นสิบสาม
ชั้นสิบ ถึงชั้นสิบสาม
ชั้นสิบถึงชั้นสิบสาม
Which floors is Shitongtian located in the shopping mall? ten F to thirteen F. Which floors is Shitongtian located in the shopping mall? ten F to thirteen F.